ก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการถามมาตอบตรงกันแล้วนะครับผมก็อันนี้จะเป็นคำถามจากทาง inbox ครับผมในเพจนะครับผมว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์หากให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยระหว่างวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์กับบริหารธุรกิจในส่วนของสาขาโลจิสติกส์สากลและการจัดการอุตสาหกรรมครับผมอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำน้องๆตรงนี้หน่อยครับผมว่ามันอาจจะมีความแตกต่างหรือว่าเหมือนกันในส่วนไหนบ้างเนี่ยครับผม
ครับก็ในส่วนของประเด็นแรกนะฮะก็คงจะต้องเกี่ยวกับชื่อคณะด้วยนิดหนึ่งนะฮะก็วิศวกรรมกับบริหารนะฮะวิศวกรรมเราก็จะเน้นในทางด้านการปฏิบัตินะฮะค่อนข้างจะมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของทฤษฎีความรู้เนี่ยก็ คงจะเรียนในแนวทางเดียวกันนะฮะ ครับแต่ว่าในส่วนของทางวิศวกรรมเราก็จะเน้นในการที่ให้ น้องๆเข้าไปปฏิบัติได้จริงนะฮะมากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์นะฮะของที่นี่เองนะครับก็จะมีนิดนึงว่าเราจะได้กวนะฮะก็คือใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะฮะควบคุมนะฮะซึ่งตัวนี้เองก็เหมือนเป็นใบ เบิกทางหนึ่งนะฮะว่าเราสามารถที่จะไปทำงานในสาย งานวิศวกรรมอุตสาหการนะฮะซึ่งเป็นวิศวกรรมควบคุมนะฮะใน6ด้านนะฮะที่เกี่ยวข้องนะฮะก็จะ ทำงานที่สามารถ รองรับนะฮะงานอุตสาหกรรมแล้วก็สามารถที่จะเซ็นรับรองได้นะฮะ โดยจะเกี่ยวข้องกับงานที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ ทีนี้ถ้าของทางฝั่งบริหารนะครับก็เข้าใจว่าคงจะเน้นในเรื่องของการจัดการทางด้านโลจิสติกส์นะฮะมากกว่านะฮะทางด้านการคำนวณหรือการปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าทางวิศวกรรมนิดนึงนะครับ
หรือถ้าเกิดว่าสรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าเราเรียนในด้านของวิศวกรรมเนี่ยอุตสาหการและโลจิสติกส์นะครับผมก็จะเน้นไปทางด้านของการคำนวณการควบคุมความปลอดภัยของโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าบริษัทที่ทำในเรื่องของการขนส่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริหารเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของการบริหารจัดการในส่วนของโลจิสติกส์ต่างๆมากกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
ก็อาจจะหายสงสัยแล้วก็หายข้อข้องใจกันแล้วนะครับผมสำหรับ2สาขานี้ว่ามีการแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคำถามในส่วนของ อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยครับอาจารย์บริษัทขนส่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Kerry เอ่ย Grab Food Grab ต่างๆแล้วก็จะเป็นบริษัทขนส่งอาหาร Food Panda เงี้ยครับผมอยากจะ ให้อาจารย์นะครับผมช่วยให้คำแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยในสาขาของวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์เนี่ยสามารถ ออกไปก่อตั้งบริษัทพวกนี้ได้ไหมครับผม
ครับ ในส่วนของบริษัทที่ให้บริการนะฮะในเรื่องของการขนส่งนะฮะพวกอาหารนะฮะหรือว่าสิ่งอื่นๆในช่วงของโควิดนะฮะก็ทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการหรือบริหารเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ เพราะว่าเราจะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการจัดการทางด้านโลจิสติกและ supply chain นะฮะเราก็จะรู้ว่า ผู้รับกับผู้ส่งนะฮะอยู่ต้นทางกับปลายทางอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะฮะในเรื่องของปริมาณอาหารในเรื่องของเส้นทางนะฮะในเรื่องของทรัพยากรหรือว่าจำนวนนะฮะ Grab หรือว่า Panda นะฮะว่าจะต้องใช้จำนวนกี่คนนะฮะเส้นทางจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าอาจจะมีลักษณะของการที่ต้องไปเสริมทางด้าน IT นะฮะเช่นการพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มนะฮะอีกนิดนึงนะฮะ
อย่างนี้นี่ถ้าเกิดเด็กวิศวะเรียนจบไปนี่ต้องไปจีบสาวไอทีหรือว่าสาวบริหารเพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆเข้ามาเติมเต็มในส่วนของนี้ ด้วยใช่ไหมครับผมหรือว่ายังไงเอ่ยครับ
ครับ <laughs> ถ้าได้ก็ดีครับผม
อ่า เป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับผมอาจจะมีการไปแวะเวียนของคณะไอทีหรือว่าคณะบริหารเนี่ยก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ความชอบของน้องๆเลยนะครับผมสุดท้ายครับอยากจะให้อาจารย์เนี่ยฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาสมัครเรียนนะครับผมในปีการศึกษา 2563 ครับผมว่า สามารถสมัครเรียนได้ยังไงแล้วก็ภาควิชาวิศวกรรมของอาจารย์เนี่ยครับมีข้อโดดเด่นแล้วก็ยังไงบ้างครับผม
ครับก็ฝากถึงน้องที่อาจจะยังลังเลใจนะฮะหรือว่ายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกเรียนนะครับว่าอยากจะเรียนสาขาไหนนะครับก็วิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะ ที่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่าเราจบไปแล้วจะมีรายได้จากการทำงานที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะฮะแล้วก็ ตัวหลักสูตรเองเราก็ได้รับการรับรองนะฮะทั้งในส่วนของสกอ.แล้วก็สภาวิศวกรนะฮะเพราะฉะนั้นหลักสูตรก็ค่อนข้างจะมีคุณภาพสูงนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีทางเลือกนะฮะทั้งที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะที่จบม.6 แล้วก็ปวส.นะฮะม.6 เนี่ยเราก็สามารถที่จะสมัครได้ทุกสาขาทุกสายนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิต หรือว่าถ้าเป็นศิลป์ภาษาอะไรเงี้ยนะฮะก็ได้นะฮะก็ลองมาคุยก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของปวสนะฮะก็ค่อนข้างจะนะฮะรองรับนะฮะนักศึกษาที่จบปวสในหลายๆสาขานะฮะก็สามารถที่เข้ามาเรียนได้นะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจบแล้วกลัวจะไม่มีงานทำนะฮะอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่ารุ่นพี่ที่จบที่นี่นะฮะมีค่อนข้างจะเยอะมากนะฮะแล้วก็ให้การต้อนรับน้องๆได้อย่างอบอุ่นทุกที่นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องจบแล้วไม่มีงานทำเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นมากนะฮะ
ครับผมก็เกิดว่าน้องๆคนใดนะครับสนใจเนี่ยสามารถสมัครเรียนได้ครับผมที่ ac.th นะครับผมหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าสามารถสอบถามติดต่อได้นะครับผมที่สำนักประชาสัมพันธ์ครับผมเบอร์โทรศัพท์ 029883655 ต่อ 1105 ถึง 1107 ครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการถามมาตอบตรงครับผมได้รับความรู้จากอาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะครับผมซึ่งสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็อยากจะฝากให้ทุกๆท่านนะครับผมติดตามชมกับรายการถามมาตอบตรงในเทปหน้าด้วยครับผมสวัสดีครับ